สวีดัสสวัสดีค่ะทุกๆคนมาพบกับเราในช่อง Khemjira Family กันนะคะ วันนี้น้องมีพามาเล่นเกม Sausage Man ค่ะ น่าจะเป็น อี พี ที่ สิบเอ็ด นะคะ มาเริ่มได้กันเลยค่ะ
ถ้าใครเป็นหัวหน้าทีมคนนั้นไม่สามารถออกจากทีมตัวเองได้นะคะ และไม่สามารถหลบหนีตัวเองได้ ก็ถือว่ามันจะเป็นอะไรที่แปลกมาก ซ้ำเชิงง่ายยิงระยะใกล้ คือยิงระยะใกล้เรามีไม่ค่อยชอบเลยทุกคน ฮึบ ชึบ ไม่มีปืนเลย อ่าได้แล้วได้แล้ว ปืนเอียงเนาะ ลูกซอง ทีละนัดเนี่ยเหรอ ฮึบเพื่อนน่าจะซ้อมนะคะ ไม่น่ามีจริงนะ ฮีโร่ เอาฮีโร่ไปก่อนเลย โอ้โห ไม่อ่ะ ไม่ ไม่ เออ ไม่ห่างไกลหรอก ชึบ ไปเลย อืมหงุดหงิด เอ๊ะ จึ๊บ จึ๊บ อืม มีปืนอะไรบ้างเนี่ย อืม พร้อมรบแล้วนะ แต่ยังไม่มีสักอันเลยอ่ะ อึ๊บ อึ๊บ อืม ชึบ อืม อืม ไป ไปเลยทุกคนไป อืม โอ้โห ก็สู้เหมือนเดิม เลเวลสามแล้วทุกคนได้เกาะเลเวลสามแล้ว หืม เมื่อกี้เสียงของใคร น่าจะไม่ใช่เสียงของคนอื่นนะ เอามาร์ค มาร์คก่อนเลย
Marks, level two backpack.
ชึบ โอเค เก็บได้แล้ว แพ็คเฟิร์ด โอ้โห กระเป๋าเบลสองนี่หาได้เยอะมาก ชึบ อืม แล้วทีละนัดอะ โอ้โห อืม ดูแบบนี้พอได้ทุกคน นี่ ใครยิงอ่ะ พี่เขาเหรอ โอ้ไม่ใช่ตีเราผมเป็นตีเขานะ เสียงใครวาร์ปเดี๋ยว ไม่ใช่ดิ อ๋อใช่ เป็นยานพาหนะทุกชนิดนะคะ เสียงของเพื่อนที่วาร์ปไปก่อน ฮึบ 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 คืออันนี้ดีหน่อย อันนี้ดีหน่อย เออ อันนี้แหละ เฮ้ยทุกคน เลขหนึ่ง เลขหนึ่งยิงลั่นเลย เฮ้ย ใครเฮลมีอ่ะมีคนเฮลมีนะ เอาเพื่อนตกใจ เออ ยิงกันอยู่ไหนอ่ะ นี่ นี่ มันตกลงมาหรือยังก็ยังไม่รู้เลย เสียงมาจากแถวนี้อ่ะ ชึบ ชึบ เฮ้ยคนเริ่มหลอนแล้วนะ กลัวนะ เฮ้ยทุกคน เสียงฟ้ามาไม่เลิกเลย อะไร อย่าฟังอย่าฟัง อ๋อทีมเพื่อนไปชุบเลขหนึ่งแล้ว ทีมเราอยู่ครบเนาะ อึ๊บ มีเสียว อืม ชิบ หวังว่าคงไม่มีใครมาแล้วนะ นางมิวก็ยิงไปคนนึง เอ้ยยังไม่ได้ยิงเลย <laughs> เพื่อนเจอ เพื่อนเจอ เฮ้ยเสียงอะไรกะ เสียงอะไรกะ อันนี้ไว้ทำอะไรน่ะ เข้ามาเฉยๆเหรอ เฮ้ย ไกลไกลเกิน ยังไม่แต่ ที่อดีต ที่ฉันเคยมีเธออยู่แต่ก็รู้เธอคงไม่ย้อนมามีแต่ฉันที่นึกถึงอดีตและเสียน้ำตา กับมันเพราะฉันไม่เคยจะลืมมันได้เลย ได้แต่นึกถึงอดีตที่ฉันเคยมีเธออยู่แต่ก็รู้เธอคงไม่ย้อนมามีแค่ฉันที่นึกถึงอดีต และเสียน้ำตากับมัน เพราะฉันไม่เคยจะลืมได้เลย นี่ อึ๊บ นี่อืม จึ๊บจึ๊บอืม อืม เฮ้ย ฆ่าได้สองแล้วนะ เอ๊ะ แต่ก็รู้เธอคงไม่ย้อนมามีแค่ฉันที่นึกถึงอดีต และเสียน้ำตากับมัน เพราะฉันไม่เคยจะลืมมันได้เลย มันมายิงใครมันมายิงใคร อืม โอเคคนช่วยเหลือก็รีบไปเถอะ ดีกว่าไม่ได้เลยอะ โอ้โห เอาทิ้งไว้หมดเลย อึ๊บ อืมอย่างน้อยก็ฆ่าได้สี่จ้า อืม ฮึบอืม อืม อืม ฮึบ เฮ้ย ฮึบ ฮึบอืม โดนหัวไปที อืม โอ้โห เฮ้ย ใครมาก่อใครมาก่อ เดี๋ยวจะโดนเดี๋ยวจะโดน อืม ยี่สิบกว่าวิเอง เอ้ยรีบใช้แคปซูลด่วน เออโหเลขหนึ่งไปไกลมาก เลขหนึ่งคือเขาไม่สวนอะไรเลยอะทุกคน เฮ้ยลืมไปเรามีที่วาร์ป เอ๊ะ ชึบ วิสุดท้ายที่จะไปหาเลขหนึ่ง เฮ้ย เฮ้ย โดนยิงได้ไง โดนยิงทุกคนแต่ว่ามันอยู่ในวงไง แล้วเลือดไม่ได้ใช้ด้วย ตอนนี้เพื่อนที่จะช่วยเราได้คือเลขหนึ่ง เฮ้ยเดี๋ยวเลขหนึ่งไปไหนแล้ว เลขหนึ่งมาช่วยเพื่อนแกก่อนดี เลขสามก็อยู่ใกล้ไกล เลขสี่นี่ยิ่งแล้วเลย มันจะเข้ากันแล้วนะ อึ๊บ เพื่อนมาช่วยหน่อย เฮ้ยใช้ไม่ได้ด้วย เฮ้ย เราไม่น่าเลย อึ๊บ นี่จะมีใครมาสนเราปะเนี่ย เฮ้ยโอเคเลขหนึ่งนี่ หนึ่งขอบใจมากนะ เฮ้ยไม่ได้เลย เฮ้ยระวังระวัง หนึ่งหนึ่ง หนึ่ง กำลังฟื้นอยู่ โอ้โหแล้วไม่อุ้มไปไหนเลยทุกคนคือเอาเลยอะฟื้นตรงนี้เลยอะ ขอบใจมากนะ ปึ๊บ นี่ใช้ นี่กี่อันใช้ให้หมด ปึ๊บ ดีนะที่เพื่อนช่วยเราทันนะ ไม่งั้นตายก่อนแน่เลย เฟิร์ส เฟิร์สหรือเฟิร์สก็ไม่รู้นะคะแต่ไม่แน่ใจ ทุกคนคือเมื่อกี้ตกใจมาก พัน นี่พันแผลเลย อือหือ นี่ ใช้ไปดอกหนึ่งไป ชึบอืม <sighs> ดีนะ เลขสี่ไม่มีเลือดเลขสี่อยู่ได้ไง ต้องไปหาเลขสาม โอ้โหแล้วจะวาร์ปทำไมแป๊บเดียวก็จะถึงกันแหละ นี่ อืม อึ๊บ อึ๊บอึ๊บอืม ตายตอน อ่ะ เฮ้ย
Is down.
เฮ้ย เฉียวมาก เฉียวมาก ไปชนเลยอะทุกคน มาช่วยหน่อย มาช่วยหน่อย ทำไงเนี่ยทำไงเลือกสองกันทุกคน เพื่อนช่วยหน่อย ช่วยหน่อย ช่วยหน่อย ฟื้นฟื้น ทุกคนมันมันแบบมัน
Is eliminated.
เฉียวมาก
Please pick up my respawn coin. Thanks. Is down.
เออ
Is down.
โอ้โหมีแต่คนดาวเลยอ่ะ เหลือเลขหนึ่งตัวเดียวสินะ
Is eliminated. Please pick up my respawn coin.
หนึ่งฉันเป็นกำลังใจให้แกนะ
Thanks. Is eliminated.
นี่
Please pick up my respawn coin. Thanks.
ฉันเป็นกำลังใจให้แกนะหนึ่ง สู้ๆไลค์ อืม ตายกันทั้งเต้ทุกคนบอกก่อน
Is eliminated.
เขาเป็นเอ้า ทุกคนหมดแล้วความหวัง ก็แล้วค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วก็ลืมกดกระดิ่งกดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องมิวนั่นเองสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะจุ๊บๆเจอกันใหม่คลิปหน้านะบ๊ายบาย